เฮียขอถามหน่อยสิเลี่ยมเงินยังไงให้มันดูเป๊ะอะเลือกไม่ถูกเลยแหวนวงเนี้ยมันเป็นแหวนแบบสวยมากมันต้องใช้ไฟเป่าอะทำยังไงดีอะกลุ้มใจแทนลูกค้ามากเลย
จะกลัวจะไปทำไม เทคนิคการเลี่ยมเงินนะครับ มันก็เหมือนกับแหวนลงยาการเลี่ยมทองนั่นแหละ
ไงเหรอคะ
ก็คือการใช้เลเซอร์ประกอบตัวเรือนไงครับ
อย่างแหวนวงเนี้ยของลูกค้ามันแบบมีทองมาด้วยสีลงยาก็สีดำมาคือตัวเรือนเขาสวยอยู่แล้วอะถ้ามันใช้ไฟเป่าเดี๋ยวมันก็ต้องละลายใช่ปะ
ถูกต้องแล้วครับ เราเลยก็ต้องเลี่ยงการเป่าไฟนะครับ ซึ่งเป็นการเลี่ยมแบบเลเซอร์ประกอบนั่นเอง เทคนิคเหมือนงานเลี่ยมทองทุกอย่างเลย และที่สำคัญนะตัวเรือนแหวนเนี่ยเราจะเลี่ยมให้หนาเพื่อป้องกันสึกจริง ๆ เลย
โอ้จริงๆด้วยหามากเลยอะอย่างนี้ใช้งานแบบลุยๆได้เลยใช่ไหมเฮีย
ลุยได้เลยจัดไป
โอ้โหนี่ทำงานแบบเยี่ยงกรรมกรก็ไม่กลัวเลยจ้ะแล้วอย่างเลทล่ะคะ
เลี่ยมแบบยกหน้าโอเลย
หน้าโอเป็นไงเหรอเฮีย
ก็คือการเลี่ยมแบบยกหน้าแต่ว่าไม่เกินขอบเลส
ไม่เกินขอบเลทแบบเส้นเนี้ยเหรอคะถึงว่าหน้ากลางอ่ะยกขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ตรงขอบอะมันไม่ต้องมีอะไรยื่นๆออกไปใช่ไหมคะ
ใช่เลย
แล้วขอบล่ะหนูชอบขอบแบบที่ไม่ใช่เกี้ยงเงาอ่ะจะแกะลายหรือจะพ่นทรายอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะเฮีย
จัดได้หมดแหละเพราะว่าเราเป็นงานเลี่ยมขึ้นให้ใหม่
ถ้าเป็นแบบเรียบเกี้ยงเงาอย่างเงี้ยกับแบบแกะลายกับเกี้ยงเงาซาตินอย่างเงี้ยราคามันเท่ากันไหมคะ
เท่ากันจ้า มีแบบอีกเยอะเลยนะทักมาที่ inbox แล้วกัน